เลย เดินด้วยกันเดินด้วยกัน ตัว ตาทำไม มาเยอะมา ตรงนั้น
อันนี้โนเอลมาอะไร โนเอลมาอะไรคะ
โอ้โหเที่ยว
หืม อ๋อหนูมาเที่ยวเหรอคะ
เที่ยว
อืมร้อนไหม
ตามหนูให้นะ
ร้อนไหมลูก
ยายอยู่ดีนะ
อ่ะกระโดดข้าม นี่ โอ้โห เก่งจังเลย
ที่โดด
เยี่ยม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 
ที่โดดที่โดด
หืม
ลง
เดินดีๆนะ อุ้ยมีผีเสื้อไหม มีผีเสื้อไหม มีผีเสื้อไหมลูก อย่าไปข้ามไปนะมดมด เออ แอะแอะตรงนั้นนะลูก แอะแอะ มาตรงนี้ค่ะ เอว
ปูดปูด ปูด ที่อึ๊บ
อืมอืมอึบละอึบละจ๋าก็อึบละเอาไป
ไป อะไร อยู่นั่น
เอิ้นไม่ยังเฮียน